ศาในรถสององศาตรงไหมเนี่ยของใครติดลบบ้างไหม
ศาครับศูนย์เก้า
ของผมก็สองตอนนี้
อ๋อรถรุ่นเดียวกันก็สองเท่ากันรถรุ่นอื่นก็ แรงกว่า
หนึ่งสี่เขาหนึ่งห้าครับรถหนึ่งสี่
ก็ก็สององศาเหมือนกัน ตู้เล็กสวนกลับสองนะครับ ตามด้วยเก๋งดำหนึ่งครับ
ความสูง สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ศูนย์เก้ารับทราบ
ครับผมหกสิบหนึ่ง
สวนสวนสอง
คันนะครับ
สาม
ตู้สองนะตู้สองสาม
สามคันรถคันสุดท้ายเป็นเก๋งดำ
เครื่องผมสามพันสามร้อยสี่สิบห้าเมตรความสูงจากระดับน้ำทะเล
นี่เรามาสูงสุดแล้วใช่ไหม
ยังสูงสุดต้องพรุ่งนี้เขามังกรหยก หกพัน เมตร
ไม่สนุกนะชีวิตแบบนี้นะมันหนาวเกินไปนะอยู่ยากอะเนี่ย
เขาเก่งเนอะอยู่อย่างนี้ได้เนอะ
อืม คุณคิดดูนี่เมษานะเว้ยเอ๊ะตอนนี้ตอนนี้หน้าหนาวหรือหรือหน้าร้อนเนี่ย นี่มันเมษานะ
แล้วเนี่ย
บ้านเรากำลังหน้ามืดเลยตอนนี้
แต่ไปทิเบตเนี่ยพี่หน้าร้อนเขาลบสิบอะหน้าหนาวลบหนึ่งสิบ
ใช่ใช่ใช่ ไปเดินเล่นบนบนมหาสมุทร โปรแกรมต่อไปครับขึ้นรถไฟไต่หลังคาโลกครับทิเบต ที่อานนท์จัด
เคยคิดจะไปนะพี่นะพอเจออากาศอย่างนี้นะไม่ไปละ
ไม่มีรถสวนนะครับ ช่วงนี้หน้าว่างนะครับ
เห็นคณะซูซูกิกินรีกันข้างทางเลยเมื่อกี้
รอครับรอนะนะรอ
เจโร่เขียวสวนกลับหนึ่งครับ ขึ้นขบวนนะครับ เข้าสู่เขตชุมชนนะครับ
ครับแจ้งหนึ่งหนึ่งครับกำลังผ่านเขตเมืองเต๋อชิงครับ
สองแปดครับ
พอโดด้านซ้ายเบียดนะครับพอโดด้านซ้ายนะครับพอโดด้านซ้ายสีขาวเบียดนะครับ ระวังครับ
ผ่านศูนย์เก้าครับปาเจโร่
ต่อไปหนึ่ง
เมืองในหุบเขาครับเต๋อชิงครับ
ยาวกระเป๋าขาวตั้งแล้วป่ะ
ตู้เล็กดำสวนกลับ
เออ
ขอบคุณค่ะเฮีย
หนึ่งครับตู้เล็กดำสวนกลับหนึ่ง
พี่ยาก็ชอบนอน
ชอบนอนที่ไหนเมื่อคืนเที่ยงคืนยังไม่นอนเลยชอบนอนที่ไหนชอบนอนก็นอนแต่สองทุ่มแล้ว
ตกหมดเลย
ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ กระบะบรรทุกเล็กครับ
ใช่ป่ะ ใช่ไหมครับ <laughs> เริ่มกวนได้ยัง
ไม่ว่าเราจะทำหลังคาบ้าน slope แค่ไหน
ปวดหัวไหม
โอ้ยอยากกระแทกหัว
หิมะมันก็เกาะ
อะไรวะ แล้วจะไป